ก็ยังคุยกันอยู่ไหมคะ
ก็คุยนะคะคุย
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็โอเคค่ะ ก็ปกติดีค่ะ
ก็แฟนได้แล้วเนาะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นจากแรก ๆ ที่ได้คุยกันยังไงบ้าง
ก็จริงๆยังเป็นเพื่อนอ่ะเนาะแล้วก็หยาดก็ไม่ได้อยากพูดอะไรมากอะค่ะ ไว้ถ้าเกิดมันมีอะไรคืบหน้าหรืออะไรแล้วไว้ค่อยบอกละกัน
กลัวคนเมาส์ออกตัวแรงหรือเปล่าคะ
คือไม่อยากพูดเรื่องความรักเลยอะโตแล้วเนาะอยากให้เป็นเรื่องงานมากกว่าค่ะ
อืมหรือว่าเรายังไม่มั่นใจก็เลยยังไม่อยากพูด
อยากอยากเก็บไว้เป็นเรื่องของของหยาดมากกว่าค่ะ
ทางฝั่งโน้น
ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมใช่ไหมคะที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนอันนี้ว่าเรื่องความรักจะไม่ขอเปิดเผยอะไร
อืม ขออยู่เงียบๆก่อน
บางทีแฟนคลับก็อยากจะรู้เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันไม่มีอะไรอะเนาะอืม
อืม ทางฝั่งนู้นเขาว่าไงบ้างคะเขาอยากจะเปิดเผยไหมหรืออะไร
อย่าอย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า เอาไว้ให้มันแบบ ให้มันแน่ๆชัดๆพร้อมๆแล้วเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวนะคะ
อืมช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่แบบหายหน้าไปเนอะ <laughs> รู้สึกกลับมาแล้ว
จริงๆอยากก็ทำงานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายละคร เพราะว่ายังไม่เปิดกล้องแค่นั้นเอง อืม
เขาบอกว่าโดนดองใช่ไหมคะ
ไม่ได้ดองมีละครมีละครสองเรื่อง แต่ว่ายังไม่เปิดกล้องค่ะ
จะได้เปิดกล้องเลย
ก็น่าจะอีกสักพักสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
เราหวั่นไหวคะเพราะดาราช่องสามก็แน่นเหมือนกันนะดาราหน้าใหม่
ไม่หวั่นหรอกเนาะเราก็เป็นอีกเจนหนึ่งละของเราอะค่ะ ก็มีน้องๆ แล้วก็มีคนที่โตกว่าเรา แก่กว่าเราก็มี แล้วก็ไม่ไม่มันเราก็อยู่ในแบบเนี้ยของเราได้อะค่ะ
อืม
แต่ก็เหมือนหน้าหายไปจากหน้าจอพักใหญ่เลยเหมือนกันอย่าแบบ
เพราะว่าไม่ละครไม่ได้ออกไงยังไม่ได้ถ่ายละครแต่ทำงานเหมือนเดิม
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจหรอก แต่ เวลาแบบเห็นหนังสือพิมพ์บางเล่มไปเขียนอะไรอย่างเงี้ย บอกเขียนอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยฟังเลยที่อยากสัมภาษณ์อ่ะ เขียนอะไรของเขาอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบเอ้ยฟังแล้ว พี่ฟังหนูนะ หนูมีละคร แต่หนูยังไม่ได้ถ่าย หนูไม่ได้โดนดองไม่ได้โดนปลดไม่ได้ร่วงนะคะ
แสดงว่าเหลือเราก็ไม่ค่อยพอใจกับคำว่าเขาโดนดอง
ไม่ได้ไม่พอใจแต่แบบเนี่ยเพิ่งเห็นไปก็เลยบอกเอ้ยถามก่อนนิดนึง
อืม
ยังอยู่ในสัญญานะคะ ยังมีอาชีพมีงานมีการทำอยู่
ตอนนี้สัญญาเหลือเยอะไหมคะ
ก็ยังเหลืออยู่อะค่ะ ยังเหลืออยู่
จริงๆเราคิดจะลองไปเติบโตที่อื่นดูบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ อยากอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เป็นนางเอกเรื่องแรกก็คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ